อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมพานะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ ทุเรียนนะครับ ที่เสริมรากนะครับ จะโตเร็วนะครับ ดูนะครับ ก็ รากนี้นะครับ เป็นรากที่ เสริม ครั้งสุดท้ายนะครับ ว่าจะเสริมฝั่งนี้อีกรากหนึ่งนะครับ แต่ก็ มันติดแล้วนะครับ แต่ว่ารากมันได้ตายนะครับ แดดมันเผา ผมก็ไม่ได้เว้นหญ้านะครับ วันก่อนนะครับ นะครับ ก็ จะเสริมรากอย่างนี้เลยนะครับ ครับ มันเริ่มปลิแล้วนะครับ มันเริ่มปลิ มันเริ่มขยาย นะครับ ที่ เสริมรากนะครับ ต้นนะครับ ดูขนาดลำต้นนะครับ จับนะครับ ไม่รอบแล้วนะครับ ทุเรียน ปี ปีเศษๆนะครับ ก็ผมจะตัดแต่งกิ่งนะครับ โล่งนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงนะครับ มันมา แอบนะครับ ก็ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับต้นนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ดูนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นทุเรียนถ้าเราเสริมรากนะครับ มันจะโตเร็วนะครับ ดูนะครับ ทรงพุ่มนะครับ ยอดกระโดงนะครับ ผมได้ ตัดออกนะครับ เพื่อที่จะขยายนะครับ ให้กิ่งข้างล่างนะครับ ขยายดูกิ่งนะครับ จะขยายใหญ่นะครับ ก็ตัด นะครับ ที่เห็นสีแดงๆนะครับ เป็นดินแดงนะครับ ดินแดงทา รักษาหน้ายางนะครับ ผมก็ ตัดเสร็จแล้วก็เอามา ทานะครับ น้ำมันจะไม่ออกนะครับ มันจะแห้งนะครับ มันจะไม่เน่านะครับ ก็ ครั้งแรกนะครับ ได้เสริมรากไปนะครับ รากหนึ่งนะครับ เนี่ยรากกับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เสริมนะครับ แต่ว่าแดดมันเผาแล้วก็ตายไปนะครับ ก็กะว่าจะ ฝังเมล็ดนะครับ ให้มันโตขึ้นแล้วก็จะ เสริมอีกข้างนะครับ เพื่อเร่ง ความเจริญเติบโตนะครับ ให้ต้นนะครับ แข็งแรงนะครับ ทุเรียนที่เราเสริมรากนะครับ ข้างล่างนะครับ จะเล็กนะครับ จาก ที่เราเสริมรากขึ้นไปนะครับ จะโตนะครับดูนะครับ จับไม่รอบเลยนะครับ มันจะโตมากนะครับ แล้วมันจะโตเร็วกว่า ทุเรียนนะครับที่ไม่ได้เสริมนะครับไม่ได้เสริมรากนะครับ ก็ติดแล้วนะครับรากนี้นะครับ ติดแล้ว รากนี้เพิ่งเสริมเข้าไปนะครับล่าสุดนะครับ ก็ เริ่มที่จะติดนะครับ เชื่อมต่อกัน ดีแล้วนะครับแต่ มันจะจะติดยากหน่อยนะครับสำหรับต้นทุเรียนที่ ต้นทุเรียนที่ มันโตนะครับมันจะติดยากหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะออกเยอะนะครับ ต้อง เสริมในช่วงฤดูแล้งนะครับ ช่วงที่เราให้น้ำนะครับน้อย มันจะ ไม่ออกน้ำนะครับมันจะไม่เน่านะครับ ครับเดี๋ยวพาผมพาไปดูนะครับอีก ต้นหนึ่งนะครับ ต้นเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เป็นพันหมอนทองนะครับหมอนทอง ดูหมอนทองต้นนี้นะครับ รูปทรงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับใบจะ นอนนอนหน่อยนะครับ นี่นะครับก็เสริมรากนะครับเสริมรากเข้าไปนะครับ ต้นนี้ได้ทั้งหมดนะครับสี่รากนะครับ สี่ราก นะครับก็ ที่โคนนะครับจะเล็กนะครับ จากที่เราเสริมรากขึ้นมานะครับดูนะครับ จับไม่รอบนะครับ ข้างล่างก็จับรอบนะครับ จับรอบ ข้างบนนะครับมันจะโตเร็วนะครับ นี่นะครับ จะโตเร็วกว่านะครับ จะโตเร็วกว่า ทุเรียนที่เราไม่เสริมนะครับตรงข้างล่างนะครับ มันจะโตช้านะครับ สี่รากนะครับทั้งหมด ก็รากนี้เป็นรากล่าสุดนะครับที่ นะครับ ผ่านะครับผ่า แล้วก็ ออก เปลือกขึ้นนะครับข้างบน ครับ แล้วเราก็ เฉือนนะครับ ต้นที่เราจะเสียบ ทำเป็น ตัวเสริมรากนะครับ เป็นปากเป็ดนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ เอาผ้าเทปพันนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็พยายามนะครับทำให้แผล เล็กที่สุดนะครับ เทคนิคที่จะ ให้ ทุเรียนนะครับ เสริมรากนะครับ เสริมเข้าไปติดเร็วนะครับ พยายาม เฉือนแผลนะครับ ให้เล็กที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ให้ มันติดเร็วนะครับ ก็เหมือนกับคนผ่าตัดนะครับ คนที่ผ่าตัดหมอพยายามทำแผลให้เล็กที่สุดนะครับ เพื่อ ไม่ให้คนไข้นะครับ ไม่ให้คนป่วย ได้รับ ผลกระทบ นะครับ จาก การผ่าตัดนะครับ ให้น้อยที่สุดนะครับ นะครับก็ พอเสริมรากนะครับ พอมันติดนะครับ มันก็จะ ขึ้นเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ ไก่มาเขี่ยอีกแล้วนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยคิงโชบุเข้าไปนะครับ ไก่เขี่ยหมดเลยนะครับ ต้อง ต้องยิงนะครับ อย่างนี้ เจ้าของไม่ดูแลนะครับ เสียหายหมดนะครับ ไก่มาเขี่ยอย่างนี้ทุเรียนรากขาดหมดนะครับ ก็ต้นนี้นะครับ ก็เสริมไปสามรากนะครับ ดูนะครับ ที่โคนนะครับ ที่โคนข้างล่างนะครับ จะ เล็กนะครับ เห็นไหมครับ จะเล็กเห็นได้ชัดเลยนะครับ พอมาถึงข้างบนนะครับ จากเสริมรากขึ้นไปนะครับ จะโตนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ทาบกิ่งมานะครับ เรามาปลูกนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ต้นนี้เสริมทีละรากนะครับ เพราะว่า มันเป็นต้นเสริมในถุงเลยนะครับ ในถุงที่ต้นทุเรียนเรายังเล็กอยู่นะครับ ก็ทำการเสริมรากนะครับ ก่อนจะเอามา ปลูกนะครับ พอลงดินนะครับ มันก็จะโตเร็วนะครับ ดีกว่าเรามาเสริมรากนะครับ ตอนที่ เราปลูกแล้วนะครับ มันจะโตเร็วมากนะครับ ถ้าเราเสริม รากอย่างที่เห็นนะครับ ครับยอดมัน แมลงกินเยอะนะครับ ก็ได้ฉีด พ่นคิงพลัดนะครับ ก็เลย หยุดนะครับ แมลงเลยหยุดกิน ใบจะเหลืองนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน โดนแมลงกัดนะครับ แต่ใบยังแก่ไม่ดีด้วยนะครับ ส่วนใบที่แก่ดีก็จะเขียวเข้มดีนะ ก็ ถือว่ายัง โอเคอยู่นะครับ ยังไม่มี อะไรที่น่าหนักใจนะครับ ที่จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยว ก็ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ อยากดูนะครับ มันจะดูโล่งๆนะครับ มันเพราะว่าผมได้ตัดแต่งกิ่งมันไปนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงนะครับ มัน เข้าไปทำรังนะครับ ตัวนี้ก็จะเสริมไปสี่รากนะครับ ติดติดกันนะครับ ตรงนี้ สามรากนะครับ นี่รากที่ใหญ่นะครับ รากที่เสริมครั้งแรกก็จะโตนะครับ ผ้าเทปนี้ก็ แกะได้แล้วนะครับ ผมพันไว้เพื่อกันลมมันโยกกลัวมันหลุดนะครับ พอตัดออกนะครับ นี่ก็เป็นรากหนึ่งนะครับ ที่เสริมเข้าไปติดแล้วนะครับ แต่ก็ แดดมันเผานะครับ ก็เลย ตายผมก็เลยไม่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 เสริมต่อแล้วนะครับ เพราะว่า ต้นทุเรียนมันโตแล้วมันจะติดยากนะครับ จะติดยาก เนี่ยมันจะโตเร็วนะครับ ถ้าเราเสริมรากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ต้นที่ผมเสริมนะครับต้นนี้เป็น พันธุ์ สาลิกานะครับ ก็มันมีต้นใหญ่อยู่นะครับผมก็จะทำการนะครับ เสริมรากตั้งแต่อยู่ในถุงนะครับก่อนที่จะนำมาปลูกนะครับ ครับก็เสริมเข้าไปก่อนนะครับ ต้นนี้จะเสริมนะครับทีเดียวนะครับสอง สองต้นเลยนะครับ สองราก เสริมเข้าไปนะครับฝั่งนี้ครับ ก็ฝั่งนี้ก็เสริมนะครับ แล้วก็นำมาปลูกนะครับ ต้นนี้มันเป็นต้น พันธุ์ที่ปลูกนะครับต้นกล้าที่ปลูกไว้ก่อนแล้วนะครับ ผมก็ได้ปลูกนะครับ ก็เสริมราก ฝั่งนี้นะครับก่อนนะครับ แล้วก็มาเสริมฝั่งนี้นะครับ อ่ากิ่งนี้เป็นต้นนี้เป็นเสริมครั้งล่าสุดนะครับ เสริมครั้งล่าสุด นี่นะครับ ตัวนี้ก็เสริมนะครับ ไปรากหนึ่ง ครับนี่แดดแดดมันเผามันจะนะครับมันจะไหม้อย่างนี้นะครับ แล้วมันจะตายนะครับ ต้นล่าง แต่ต้นนี้ตายซีกหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะ ค่อยๆหายนะครับ นี่มันก็ ผม ก็เลยตัดนะครับ มาเสริมตรงนี้เลยนะครับ พอเสริมพอติดเชื่อมติดกันดีแล้วนะครับก็แกะผ้าเทปออกนะครับ ก็จะเห็น นะครับ กิ่งนะครับ ออกมานะครับสวยมากนะครับ ครับสวยอย่างที่เห็นนะครับ มันจะโตเร็วนะครับ ถ้าเรา ทำการเสริมรากนะครับ ทุเรียนของเราจะโตเร็ว เพราะว่ามันได้ช่วย หาอาหารนะครับ มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงยอดนะครับเลี้ยงใบ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ ขอเข้ามานะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอลานะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ